กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Stop Loss ค่ะ ตอนนี้ดัชนีหุ้นไทยมาชนแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะ จะมีโอกาสไปต่อได้มากขนาดไหน ปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตาสำหรับสัปดาห์นี้ ช่วงนี้พูดคุยกันนะคะ กับรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปค่ะ คุณรณกฤต สารินวงศ์อยู่กับเราในสายค่ะ คุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
คุณธนวันครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เช้านี้หุ้นไทย rebound ขึ้นมาต่อเนื่องจากวันศุกร์นะคะ คุณรณกฤตคะประเมินแล้วสำหรับสัปดาห์นี้แนวโน้มจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
และมีปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตาบ้างคะ
ครับ ครับคาดหมายว่าการ rebound น่าจะต่อเนื่องสักหนึ่งถึงสามวันนะฮะหนึ่งถึงสามวันเนี่ยก็คาดหมายว่าถึงกลางสัปดาห์
ค่ะ
แล้วก็มีเป้าหมายการ rebound มาสักหนึ่งห้าสามศูนย์ถึงหนึ่งห้าสี่ศูนย์โดยประมาณนะครับ มองว่าหุ้นสถาบันการเงินอาจจะเป็นกลุ่มที่ฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากที่มีแรงขายจน oversold นะฮะก็อาจจะฟื้นตัวขึ้นมาเป็น technical rebound ด้วย แล้วก็บวกเรื่องของดอกเบี้ยต่ำเนี่ยก็อาจจะอาจจะกลับเข้ามาเป็น sentiment ช่วยตลาดได้นะครับ ก็มองว่าหุ้นในกลุ่มแบงก์หรือกลุ่ม
ค่ะ
leasing หรือแม้กระทั่งกลุ่มประกันเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นนะฮะนอกจากนี้เราจะเห็นว่ารอบบ้านฟื้นตัวขึ้นมานะฮะเนื่องจากว่าคลายความกังวลเรื่องของดอกเบี้ยสหรัฐ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวช่วยเสริมเช่นกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่นักลงทุนจะต้องตามก็คือเรื่องผลประกอบการนะฮะผลประกอบการในบางบริษัทจะออกมาค่อนข้างดี ซึ่งอย่างตัวอย่างเช้านี้ก็จะมีบางบริษัทประกาศออกมาดี ก็อาจจะให้นักลงทุนเนี่ยติดตามหุ้นที่มีข่าวบวกแบบนี้ แล้วก็เลือกหุ้นเป็นรายตัว อย่าอิงดัชนีมากเกินไปครับ เพราะว่าดัชนีอาจจะไม่ใช่เป็นภาพที่จริงของหุ้นรายตัวครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวแต่ยังไงก็ตามนะคะ ภาพสำหรับการ rebound รอบนี้จะมีแนวต้านที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดนะคะ
ใช่ครับ คาดหมายอย่างนั้นสำหรับสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ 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 ความเสี่ยงหลุด หนึ่งพันห้าร้อย เรายังพอมีโอกาสเห็นไหมคะสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้
ครับ ยังมีความเป็นไปได้อยู่ครับ เนื่องจากว่า แรงกดดันจากเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะฮะจะเป็นตัวที่กดดัน
ค่ะ
แล้วก็ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าจะเป็นตัวกดดันสองเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงมองว่าการ rebound ของดัชนีในรอบนี้ เราแนะนำให้นักลงทุนจัดการกับพอร์ตด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อเพิ่มอย่างเดียว แต่การซื้อเพิ่มตอนนี้เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดดีดตัวขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านที่เรียนมาเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นจังหวะนักลงทุนเนี่ยทยอยลดน้ำหนักพอร์ตลงมาครับ
ค่ะ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ เป็นจังหวะที่เราจะต้องลดน้ำหนักพอร์ตแล้วก็ขายทำกำไรหุ้นนะคะ
ครับ
ส่วนกลยุทธ์ช่วงนี้
ครับอย่าอย่าไม่อยากให้นักลงทุนยึดตรงหนึ่งห้าสี่ศูนย์เป็นเกณฑ์นะครับไปดูจังหวะด้วยว่าเกิดบางทีหนึ่งห้าสามศูนย์อาจจะไม่ไหวหรือเปล่า
ค่ะค่ะ อ๋อ
มีมีแรงขายเยอะหรือเปล่าก็ให้ดูจังหวะตรงนั้นด้วยอย่ายึดตัวเลขหนึ่งห้าสี่ศูนย์เป็นเกณฑ์ครับ
ค่ะ ไม่ไม่ยึดตัวเลขนะคะ
ครับ
แต่ดูโมเมนตัมของตลาดนะคะ ว่าถ้าไปไม่ไหวก็ต้องขายออกมานะคะส่วนกลยุทธ์ช่วงนี้คือ
ถูกต้องครับ ครับ
trading นะคะ แล้วก็คาดหวังเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่เกิดขึ้นจากการลดของกนง.
ครับ ครับ ครับ
สองรอบติดกัน หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะคะ ในขณะนี้เนี่ยจะช่วย support ให้หุ้นในกลุ่มของ leasing มีการเก็งกำไรรวมถึงกลุ่มของธนาคารพาณิชย์มีการเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะ โดยหุ้นที่พอจะเข้าไปซื้อได้ แล้วก็ทางบริษัทหลักทรัพย์ที่กรุ๊ปแนะนำทั้งสองกลุ่มนี้มีตัวไหนบ้างคะ
ครับ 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 ถ้าเป็นกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยในระยะสั้นเราชอบธนาคารกรุงไทยนะครับที่ลงมาค่อนข้างเยอะให้แนวต้านสัปดาห์นี้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับถ้าเป็นตัวไซส์เล็กหน่อยก็จะเป็น อี ซี แอล ซึ่งเป็น leasing ที่เรียนมาจะพูดว่า leasing น่าสนใจนะฮะ อี ซี แอล ก็เป็นบริษัทที่เติบโตโดดเด่นในปี ห้าแปด นะฮะส่วนบริษัทที่เกี่ยวข้องกับผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ประกาศออกมาโดดเด่นช้าที่มีบริษัทหนึ่งน่าสนใจก็คือ Thanawan ครับคือบริษัท เอส พี ซี จี กำไรไตรมาสหนึ่งประกาศออกมาโตมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง เอส พี ซี จี เนี่ยก็จะดูจากประกาศแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยราคาที่เหมาะสมของเขาก็ไม่ควรจะต่ำกว่า สามสิบหก บาทนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ชอบเก็บหุ้นที่กลับมา turnaround ดีๆเนี่ยผมว่า เอส พี ซี จี จะเป็นตัวเด่นตัวหนึ่งในกลุ่มพลังงานทางเลือกครับ
ค่ะต้องมีจุด stop loss ไหมคะสำหรับตัวของ เอส พี ซี จี
ถ้าดูจากราคาปัจจุบัน ยี่สิบเจ็ด บาทสลึงเนี่ยนะครับ ยี่สิบจุดสองห้า ถ้าหลุด ยี่สิบหกบาทห้าสิบ เป็นจุด stop loss ครับ
ค่ะส่วนราคาที่เหมาะสมของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปให้ไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ครับ อยู่ที่ สามสิบหก บาทครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกำหนดกลยุทธ์สำหรับช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์ Country Group นะคะมองว่าการ rebound ในรอบนี้นะคะน่าจะไปชนแนวต้านที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บวกลบนะคะคุณผู้ชมต้องดูโมเมนตัมด้วยนะคะอย่างที่คุณรณกฤตบอกค่ะว่าเราอย่าไปยึดตัวเลขมากนักนะคะถ้าหากว่าดูตลาดไปไม่ไหวแล้วก็อาจจำเป็นที่จะต้องขายทำกำไรออกมานะคะส่วนหุ้นเด่นที่แนะนำกันไปช่วงนี้สำหรับการเก็งกำไร trading ในระยะสั้นนะคะมองไปที่กลุ่มของ leasing และกลุ่มของธนาคารพาณิชย์และมีหุ้นเด่นที่มองถึงโอกาสการทำกำไรจากการ turnaround ด้วยก็คือตัวของ เอส พี ซี จี อย่าลืมตั้งจุด stop loss ด้วยนะคะนี่เป็นมุมมองกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้จากรายการ Stop Loss ค่ะอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันทาง YouTube นะคะวันนี้หมดเวลาในช่วงภาคเช้าแล้วนะคะหมวย Thanawan Panthachot และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ